มาลุยกันต่อเลยครับ กับ The Doll ภาคที่ 2 เรื่องราวความสยองยังไม่จบลง หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นผีอูซีก็ปรากฏตัวอีกครั้ง เธอได้มาเล่นงานซีรา ลูกสาวของรารัตกับพี่เลี้ยงจนตายคาบ้านผีอูซีได้ให้เหตุผลเอาไว้ว่า เธออยากจะทำให้รารัตรับรู้ถึงความรู้สึกของเธอ ตัดฉากมาที่ปัจจุบัน ก็พบกับครอบครัวของไมรา ซึ่งประกอบไปด้วยอันโด ชายที่เป็นสามี เคยาลูกสาวที่น่ารัก และคนสุดท้ายก็คือยานี คนรับใช้ประจำบ้าน ผมต้องขอบอกก่อนนะครับ ครอบครัวของไมรา เป็นครอบครัวที่ร่ำรวย เพียบพร้อมไปหมดทุกอย่าง ทั้งบ้าน รถ ฐานะที่มั่นคง จนกระทั่งวันหนึ่ง เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น ในขณะที่พวกเขากำลังจะกลับบ้าน จู่ๆอันโดก็พบว่า รถไม่สามารถเบรกได้ จนสุดท้ายก็เกิดอุบัติเหตุอย่างร้ายแรง และเหตุการณ์นี้ก็ทำให้พวกเขาสูญเสียเคยา ลูกสาวอันเป็นที่รักไป ทางด้านไมราก็แทบจะเป็นบ้าตาย อันโดพยายามปลอบใจเธออยู่นาน แต่มันก็ไม่เป็นผล ในทุกๆวัน ไมราก็จะมานั่งดูคลิปเก่าๆ ที่เคยาเคยถ่ายเอาไว้ และเธอก็ร้องไห้ เธอทำแบบนี้อยู่เป็นประจำ จนอันโดไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว กลางดึกในคืนเดียวกัน เหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น เมื่อไมราพบว่ามีเสียงบางอย่างได้ดังอยู่ในห้องของเคยา เธอจึงลุกออกไปดู และเธอก็เห็นว่าตรงข้างหน้า มันคือตุ๊กตา ที่เคยาชอบเล่นตั้งแต่เด็ก ไมราก็งงอยู่นะครับ ว่าตุ๊กตาตัวนี้มันมาตั้งอยู่ได้ยังไง แค่นั้นยังไม่พอ ในขณะที่ไมราลงมาข้างล่าง จู่ๆทีวีที่ห้องนั่งเล่นก็ถูกเปิดขึ้น ไมราก็คิดในแง่ดี ว่ายานีตั้งเวลาทีวีเอาไว้หรือเปล่า แต่พอเธอเดินเข้าไปไกลๆ เธอก็ต้องตกใจมากๆ เมื่อเธอได้พบกับอันโดที่แอบย่องตามเธอออกมา อันโดก็ถามนะครับ ว่าทำไมคุณถึงตื่นขึ้นมากลางดึก ไมราก็บอกว่า เธอได้ยินเสียงแปลกๆอยู่ภายในบ้าน รวมไปถึงทีวีก็ถูกเปิดเอาไว้ พอพูดจบ เธอจึงจะหันไปปิดมัน แต่สิ่งที่เห็นก็ทำให้เธอต้องแปลกใจไปมากกว่าเดิม เพราะในตอนนั้นทีวีได้ถูกปิดไปแล้ว อันโดจึงบอกว่าอาจจะเป็นผลข้างเคียงของฤทธิ์ยาที่ทำให้เธอเบลอก็เป็นได้ วันต่อมา ไมราก็ยังค้างคาใจ เธอจึงรีบเข้าไปถามกับยานี ว่าเมื่อคืนนี้ ยานีได้ตั้งเวลาทีวีเอาไว้หรือเปล่า แต่สิ่งที่ยานีได้ตอบกลับมา มันก็ทำให้ไมราอึ้งมากๆ ยานีก็บอกนะครับ ว่าทีวีเครื่องนั้น มันเสียได้1 อาทิตย์แล้ว ไม่มีใครสามารถเปิดมันได้ ขณะเดียวกัน ก็มีใครบางคนได้มากดกิ่งที่หน้าบ้าน ไมราที่เดินออกไปดู เธอก็เห็นว่าเป็นเอลซาเพื่อนสนิทของเธอนั่นเอง เธอก็รีบโผล่เข้าไปกอดด้วยความดีใจ และในวันนั้นไมราก็ได้พูดถึงเรื่องที่เจอให้กับเอลซ่าฟัง ด้วยความบังเอิญพวกเธอก็ไปพบกับสมุดเพลงต้องห้าม ที่เชื่อว่าสามารถสื่อสารกับดวงวิญญาณได้ แต่ยังไม่ทันจะร้อง ยานีก็บอกว่าเธอกลัวเพื่อมีวิญญาณเข้ามาในบ้านจริงๆ ต่อมาไมรากับเอลซ่าก็พากันออกไปช้อปปิ้งเพื่อผ่อนคลายแต่ดูเหมือนว่าวันนั้นไมราจะไม่ enjoy สักเท่าไหร่ เอลซ่าจึงพยายามปลอบใจ ว่าให้ปล่อยวางซะเคย่าไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วเธอเข้าใจการสูญเสียทุกอย่างและเธอก็ไม่อยากเห็นเพื่อนรักเป็นแบบนี้ ทางด้านไมราก็ให้สัญญาว่าเธอจะไม่เสียใจอีกแล้วแต่เธอขอพิสูจน์บางอย่างเสียก่อน พอถึงตอนค่ำไมราก็ได้เอาตุ๊กตาซาบีนามาทำพิธีสื่อสารกับดวงวิญญาณเธอร้องเพลงต้องห้ามพร้อมกับตีระนาดอย่างขนลุกในตอนนั้นเหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น ลูกบิดประตูห้องที่พวกเธออยู่มันก็เกิดสั่นอย่างรุนแรงเหมือนมีคนพยายามจะเข้ามาแต่สุดท้ายคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเธอคือยานีที่เปิดเอาผ้าเข้ามาเก็บไว้ วันต่อมาในขณะที่ไมร่าอยู่คนเดียวจู่ๆเหตุการณ์ประหลาดก็ได้เกิดขึ้น เมื่อไมร่าเห็นว่าผ้าที่ถูกพับเอาไว้มันได้กลับไปตากใหม่ตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้เธอพยายามทดสอบอยู่หลายครั้งแต่มันก็เป็นเหมือนเดิม พออันโดกลับมาที่บ้านเธอก็รีบเล่าเรื่องนี้ให้กับเขาฟังแต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่เชื่อแถมยังหาว่าเธอพูดเพ้อเจ้อไปเรื่อย พอถึงตอนค่ำในขณะที่อันโดกำลังอาบน้ำทางด้านไมร่าก็ได้ยินเสียงแปลกๆที่ดังอยู่ในห้องใต้ดิน พอเธอเดินลงไปดูเธอก็ได้พบกับข้อความปริศนาที่ถูกเขียนอยู่บนพื้นแต่ยังไม่ทันจะทำอะไร จู่ๆไฟในห้องก็ได้ดับลงทุกอย่างอยู่ในความมืด จนเวลาผ่านไปสักพักไฟก็ติดขึ้นมาอีกครั้งและหนังก็ทำให้เห็นว่าคีเคยาได้มาเกาะที่ตัวของไมร่าแบบเต็มๆแต่พออันโดลงมาดูเขากลับพบว่าในนั้นไม่มีอะไร วันต่อมาอันโดที่ทนไม่ได้เขาคิดว่าไมร่าเป็นบ้าไปแล้วเขาจึงพาเธอไปพบกับจิตแพทย์ โดยจิตแพทย์ก็บอกว่าให้พวกเขาหาเวลาไปเที่ยวพักผ่อนเพราะไมร่าน่าจะมีความเครียดสะสมอยากให้เธอได้ผ่อนคลายบ้าง อันโดจึงได้พาไมร่าเดินทางไปที่เกาะแห่งหนึ่งทีแรกก็เหมือนจะผ่านไปได้ด้วยดี แต่พอถึงกลางคืนเท่านั้นแหละ เหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นอีกครั้งไมล่าเธอถูกผีโผล่เข้ามาหลอกแบบเต็มๆ พอกลับมาที่บ้านอันโดก็บอกกับเอลซ่าว่าเขามีประชุมด่วนเขาจึงอยากให้เธอมาอยู่เป็นเพื่อนไมราจนกว่าเขาจะกลับมา ทางด้านเอลซ่าก็รับปากนะครับ และในวันนั้นเอลซ่าก็ได้พาไมราเดินทางไปที่บันดุงเพื่อที่พวกเธอจะไปพบกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เธอคือรารัตหมอผีในภาคแรกนั่นเองเอลซ่าพยายามขอร้องให้รารัตช่วยแต่รารัตก็ไม่ยอมเพราะเธอได้สูญเสียสามีกับลูกสาวไป แต่ยังไงก็ตาม บากัสน้องชายของลารัสก็ยินดีที่จะช่วย เขาสัมผัสได้ว่าวิญญาณของเคย่ายังไม่ปล่อยวาง และที่เธอปรากฏตัวให้เห็น ก็เพราะว่าเธอต้องการจะบอกบางอย่างให้รับรู้ พอไมร่าได้ยินแบบนั้น เธอก็คิดถึงข้อความปริศนาที่เธอได้เห็นมาตลอด มีทั้งคำว่าเล่น สมบัติ และหมายเลข 26 แต่เธอก็ยังคิดไม่ออกว่ามันหมายถึงอะไร บากัสจึงบอกนะครับ ว่าเคย่าอยากให้เธอเล่นเกมไขปริศนา โดยหาสิ่งของที่ขาดหายไป ไมร่าก็พยายามนึก จนเธอจำได้ว่า ก่อนที่เคย่าจะตาย เคย่าได้ถ่ายวิดีโอเอาไว้ และ memory card ก็มี 26 อันพอดี ไมร่าก็ไม่รอช้า เธอรีบกลับมาที่บ้าน เพื่อจะค้นหา memory card พวกนั้น แต่เธอกลับพบว่ามันมีอยู่ 25 อัน นั่นหมายความว่าสิ่งที่เคย่าอยากให้ตามหา คือ memory card ที่หายไป วันต่อมา ทางด้านอันโดก็ยังไม่ละความพยายาม เขาได้พาไมรามาพบกับจิตแพทย์อีกครั้ง โดยรอบนี้ เขาก็ได้เอาตุ๊กตาซาบิยามาด้วย ไมราจึงบอกนะครับ ว่าอย่าไปยุ่งกับตุ๊กตาตัวนี้เด็ดขาด เพราะมันมีบางอย่างได้สิงอยู่ จิตแพทย์คนนั้นก็ไม่ฟัง เธอหาว่าไมราเสียสติ และเธอก็เอาตุ๊กตาขึ้นมาเล่นมันเป็นของตัวเอง ขณะเดียวกัน โคมไฟที่แขวนอยู่ก็หล่นลงมา โชคดีที่อันโดพุ่งเข้าไปช่วยจิตแพทย์คนนั้นเอาไว้ได้ แต่ยังไงก็ตาม เธอก็ถูกพีเคยาเข้ามาเล่นงานจนสลบเหมือนเดิม เหตุการณ์นี้ก็ทำให้อันโดเชื่อแล้วว่า วิญญาณของเคย่ามีอยู่จริง ตัดฉากกลับมาที่บ้าน ตอนนี้รารัตก็เกิดเปลี่ยนใจ เธอยินดีที่จะเข้ามาช่วย เธอได้เดินทางมากับบากัส และเธอก็ทำพิธีกรรมบางอย่าง จนได้รู้ว่า memory อันนั้นมันอยู่ที่ไหน รารัตก็บอกให้ไมล่าลงไปที่ชั้นใต้ดิน จนทำให้เธอได้พบกับกล่องเก็บของที่มี memory ได้ถูกวางอยู่ ไมร่าก็ไม่รอช้า เธอเอา memory อันนั้นใส่เข้าไปในกล่อง จนสุดท้าย ทุกคนก็ได้รู้ความจริงที่ถูกซ่อนเอาไว้ หนังก็ได้ย้อนกลับไปให้เราเห็นว่า ในวันนั้นมีใครบางคนได้ไปตัดสายเบรกจนทำให้รถของพวกเขาเกิดอุบัติเหตุ และคนที่บงการก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เธอคือยานี แม่บ้านของที่นี่นั่นเองครับ พอทุกคนได้รู้แบบนั้น ทุกคนก็รีบไปหายานีที่ห้อง ทางด้านยานีก็ยอมรับ และเธอก็เผยถึงสาเหตุ ว่าทำไมเธอถึงทำแบบนั้น ยานีก็บอกนะครับ ว่าก่อนหน้านี้ คุณผู้ชายกับคุณนาย พยายามจะมีลูกด้วยกันมาตลอด แต่มันก็ไร้ผล จนคุณนายเริ่มมีความเครียด อารมณ์หงุดหงิด ถึงขั้นไม่สนใจคุณผู้ชาย อยู่มาวันหนึ่ง คุณผู้ชายก็ได้มาหาเธอที่ห้อง และพวกเราก็ได้มีอะไรกัน ในตอนนั้น เธอก็ไม่ได้คิดว่าความสัมพันธ์แบบนี้ มันจะเป็นเรื่องที่ผิด จนกระทั่งเธอแอบมีใจให้กับคุณผู้ชาย ความทรมาน และความอยากได้มาครอบครอง ก็ยิ่งทำร้ายเธอ เมื่อเธอรู้ว่าคุณนายกำลังตั้งท้องอ่อนๆ และในระหว่างนั้น คุณผู้ชายก็พยายามขับไล่ให้เธอออกไปจากบ้าน โดยใช้วิธีการต่างๆ แต่เธอก็ไม่ยอม พอคุณนายคลอดลูกออกมา เธอก็ยิ่งมั่นใจ ว่าเธอถูกแย่งความรักไปเป็นที่เรียบร้อย ด้วยความโกรธแค้นเธอจึงวางแผนจัดการกับทุกคนแต่โชคร้ายที่เคย่าได้ตายคนเดียว ในขณะที่กำลังพูดคุยจู่ๆพัดลมก็เกิดหลุดลงมา ยานีจึงใช้โอกาสนี้พุ่งเข้าไปเล่นงานไมลา ในตอนนั้นไมลาก็ถูกแทงเข้าที่หัวไหล่ แต่เธอก็ยังพอหนีได้ ทางด้านอันโดก็ได้เข้ามาห้ามไม่ให้ยานีทำแบบนั้นแต่อันโดก็พลาดท่าโดนยานีเล่นงานจนตัวของเขาตกลงมาข้างล่างได้รับบาดเจ็บสาหัสไมราที่ไม่ยอมเธอจึงเข้าต่อสู้กับยานีจนพลัดตกลงมาข้างล่างด้วยกัน ในตอนนั้นทั้งคู่ก็อาการสาหัสแต่ยานีที่อึดกว่าเธอจึงลุกขึ้นไปเอามีดกะว่าจะมาจัดการไมราให้ตาย แต่จู่ๆยานีก็เห็นว่าไมราไม่ได้เป็นตัวของตัวเองแววตาของเธอไม่ใช่มนุษย์แน่นอนครับตอนนี้พีเคยาได้เข้าสิงไมราเป็นที่เรียบร้อยเธอต้องการจะแก้แค้นกับสิ่งที่เธอถูกทำเอาไว้ ยานีที่เห็นแบบนั้นเธอก็รีบวิ่งหนีจนตดแตกเธอหนีขึ้นไปในช่องแอร์แต่พีเคยาก็ตามไปเล่นงานเธอเหมือนเดิม พีเคยาได้เอากรรไกร แทงเข้าที่ด้านหลังของยานี และสุดท้ายยานีก็ถูกจัดการจนตายอย่างโหดเหี้ยม พอทุกอย่างจบลงอันโดก็สำนึกผิดเขาจึงจะขอหย่ากับไมราเพื่อเป็นการไถ่โทษแต่ไมราก็บอกนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่ความผิดของเขาคนเดียวเธอเองก็มีส่วนผิดที่ปล่อยปละละเลยในการทำหน้าที่จนสามีตัวเองต้องเผลอไปนอกกาย นั่นจึงทำให้ทั้งคู่ได้ปรับความเข้าใจ และกลับไปสานต่อความรักด้วยกัน หนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับหนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่ เนื่องจากเนื้อหาที่ดูเรียบง่าย และการหลอกของผีก็ใช้มุกเดิมๆซึ่งรวมไปถึงตอนจบที่ผีกับคนฆ่ากันอย่างเละเทะไม่เหลือความน่ากลัวให้เลยแม้แต่น้อย แต่ยังไงก็ตามสิ่งที่ผมเล่ามา มันเป็นเพียงการสปอยหนังเท่านั้นถ้าผิดพลาดตรงไหน ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับคลิปนี้ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมตามอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน และก่อนที่จะจบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ